สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามารับชม YouTube ช่อง we พารวย วันนี้รับชมแนวทางสูตรคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลในสูตรร้อยมาลัยล่าง 2 ตัวเลข ประจำงวดวันที่ 1/02/67 นะครับ ก็เป็นเลขวิ่งล่าง 2 ตัวเลข ลงครั้งที่ 1 นะครับ ในช่อง YouTube we พารวยของเรานะครับ ซึ่งสูตรนี้ผมก็ได้นำไปลงในช่อง YouTube เลขเด็ดอัศวินก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ เพียงแต่ใช้บทเพลงประกอบนะครับ ไม่ได้อธิบาย ก็สามารถรับชมที่ช่อง YouTube เลขเด็ดอัศวินได้นะครับ ก็เป็นอีกช่องสำรองที่ทำไว้นะครับ สำหรับทางช่อง YouTube we พารวยนั้นก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้น
รับชมเพื่อศึกษาที่มาของตัวเลข เพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้อง
สำหรับสถิติสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกไปแล้วก็รวบรวมมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ก็เป็นสถิติเพื่อนำมาดูทิศทางตัวเลขในสูตรนี้นะครับ ก็เป็นสูตรเลขมาล่างนะครับ สองตัวเลขก็มาทุกครั้งนะครับ ตามสถิติที่ทำย้อนหลังให้ท่านผู้ชม ส่วนวันที่ 1/2/67 นั้นก็
รอเด็ก <laughs> ก็บ่ฮู้แล้วว่าสิเข้าอีกบ่เนาะ เข้ามาดีๆ แล้วอาจจะหลุดก็ได้ หรือว่าอาจสิเข้าต่อก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ย เว้าแบบนี้สร้างความน่าเชื่อถือให้บ่น้อยเนาะ มาคิดน้อยคิดใหญ่แท้เนาะท่านผู้ชมแม่นบ่
<laughs> ก็มาดูสูตรตัวเลขนะครับ ก็จะใช้หลักพัน หลักร้อย หลักสิบบน หลักหน่วยบนของรางวัลที่ 1 นะครับ ตรงนี้หลักพันคือ 1 หลักร้อยคือ 4 หลักสิบบนคือ 4 หลักหน่วยบนคือ 6 นะครับ ตัวเลขสีส้มนะครับ 1446 ก็นำตัวเลขทั้ง 4 ตัวเลขมาบวกแบบร้อยมาลัยลงมาหรือบวกแนวดิ่งนะครับ 1 บวก 4 ก็เป็น 5 ก็คือเลข 5 สีชมพูนะครับ 4 บวก 4 เท่ากับ 8 คือเลขสีชมพูนะครับ เลข 8 4 บวก 6 เท่ากับ 10 ลงท้ายด้วยเลข 0 ก็เอา 0 ลงมา ก็คือเลขสีชมพูนะครับ ก็จะเป็น 580 จากนั้น 5 บวก 8 สีชมพูนะครับ ก็เท่ากับ 13 ก็ดึง 3 ลงมานะครับ เลขสีชมพู 8 บวก 0 ก็เป็น 8 นะครับ แถวถัดไปก็คือ 38 จากนั้น 3 บวก 8 ก็เท่ากับ 11 ก็ลงท้ายด้วยเลข 1 นะครับ ก็จะได้เลข 1 เป็นตัวเลขสุดท้ายนะครับ ก็บวกเหลือเลขตัวเดียวแล้วก็คือ 1 ก็ได้ 1 นะครับ จากนั้นนำ 1 เป็นตัวเลขแรกนำไปบวก 5 คงที่สีน้ำตาลนะครับ 1 บวก 5 ก็เป็น 6 นะครับ เลขร้อยมาลัยล่าง 2 ตัวเลขที่ทำได้มี 1 และ 6 นะครับ เป็นเลขวิ่งล่าง 2 ตัวเลขนะครับ มา 1 ตัวเลขทำได้ 1 และ 6 นะครับ มาดูผลงานตัวเลขว่าจะเข้าหรือไม่นะครับ
ก็เป็นสูตรหนึ่งที่นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะพี่น้อง พี่น้องคิดว่าสิมาอีกบ่ ถ้าคิดมาก็เอาไปลุ้นเด้อ อันข้าพเจ้านี่ก็บ่ฮู้ดอกว่าตัวเลขสิออกอีหยัง เอ้ย อย่าเว้าเพิ่นข่อยหลากหลายเด้อ เฮ้ย บางคนก็บอกให้ลงแต้มล่างแหน่ เฮ้ย ก็ลง ก็ลง ก็สิทยอยลงดอก ข่อยพิมพ์ไว้แล้วว่าทันได้มาบรรยาย
ก็ในงวดถัดมาวันที่ 1/11/6 ออก 743 951 2 ตัวล่างออก 63 นะครับ ก็เลข 6 ก็มาตามผลการคำนวณนะครับ ก็เป็นสูตรร้อยมาลัยล่าง 2 ตัวเลขมา 1 ตัวเลขนะครับ ก็เข้าไปที่เลข 6 นั่นเอง
เฮ้ย เสียงบ่ดีก็มามันนั่นเอง นั่นเองอิหยังดอกเว้ย ผีบ้าเหรอ <laughs> เฮ็ดสูตรผีบ้าให้คนบ้าเบิ่งแม่นบ่ <laughs> คนเฮ็ดสูตรก็เป็นบ้า คนเบิ่งก็เป็นบ้าเนาะ โอ้ย เฮ้ย บ้าเลขบ้าเบอร์นี่ละ พี่น้องเอ้ย อันนี้ได้ 1 กับ 6 มา 6 ล่างเนาะ เลข 1 มันขลาดไปอยู่ข้างเทิงเด้อ ออก 51 มี 1 คือกันเด้อ เลขข้างบนน่ะ เบิ่ง ซ่อมเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
ก็คำนวณในงวดถัดไปนะครับ ก็นำตำแหน่งเดิมนะครับ ก็คือหลักพัน หลักร้อยบน หลักสิบบน หลักหน่วยบนของรางวัลที่ 1 ในงวดก่อนนำมาตั้งเพื่อหาตัวเลขในงวดถัดไปนะครับ โดยการใช้วิธีบวกแนวดิ่งลงมานะครับ หรือว่าร้อยมาลัยนะครับ ก็จะเป็น 3 บวก 9 เท่ากับ 2 นะครับ ได้เลข 2 สีชมพูนะครับ 9 บวก 5 เท่ากับ 14 ก็ลงท้าย 4 เอาเลข 4 นะครับ เป็นตัวเลขสีชมพู เลข 4 5 บวก 1 ก็เป็น 6 นะครับ แถวแรกสีชมพูมีทำได้ 2 4 6 นะครับ จากนั้นก็บวกลงไปอีกนะครับ 2 บวก 4 ก็เป็น 6 นะครับ ก็ 6 นะครับ 4 บวก 6 เท่ากับ 10 ก็ลงท้าย 0 ก็เลข 0 นะครับ เลข 2 ตัวก็คือ 60 จากนั้นนำ 6 บวก 0 ก็เป็น 6 นะครับ ตัวเลขสุดท้ายคือ 6 ก็ได้ 6 นะครับ จากนั้น 6 เป็นตัวเลขแรกไปบวก 5 ก็เท่ากับ 11 นะครับ ก็ลงท้าย 1 ก็เอา 1 เลข ร้อยมาลัยล่าง 2 ตัวเลขทำได้ 6 และ 1 นะครับ ซึ่งผลในงวดวันที่ 16/11/6 ออก 557 990 14 นะครับ เลข 1 ก็เข้าไปในหลัก 10 ล่าง
นั่นเอง
ก็เป็นไปตามผลการคำนวณนะครับ
มันอันเองนั่นเองอย่างอีก โอ้ย มันรำคาญหมอนี่แท้ เฮ้ย เว้าผู้เดียว เว้าผู้เดียวเนี่ยนะ เฮ้ย อันท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคิดว่าสูตรนี้ดีบ่ ถ้าคิดว่าสูตรนี้ดีก็นำไปใช้เด้อ วิธีการคิดคำนวณก็มีบอกแล้ว ถ้าบ่บอกสัญลักษณ์ บอกสิหาว่าบ่มีความเป็นจริงอีกละ โอ้ย ก็เลยต้องมาอธิบายในทุกส่วน เดี๋ยวสิว่าเป็นสูตรโมมีโมมันอีหยังอยู่เลยนี่ แล้วแต่เพิ่นสิเว้ามาเนาะ คนเฮ็ดสูตรส่วนที่พิมพ์แล้ว คนมาเว้าพื้นข้อยนะ ส่วนที่ได้เฮ็ดแต่ละคลิป ข้อยพิมพ์จนมือจนว่าหยิกหมดเลยนี่ มือตัวเลขมือ จักสิออกแบบสูตรจังไดเนาะ ข้อยบ่ได้เขียนด้วยลายมือเนาะ พิมพ์เอาเนาะ พิมพ์ทีละตัวทีละตัวแล้วตัวเลข
ก็คำนวณในงวดถัดไปนะครับ ก็นำหลักพัน หลักร้อยบน หลักสิบบน หลักหน่วยบนนะครับ มาตั้ง ก็คือ 7990 นะครับ นำมาตั้ง จากนั้น 7 บวก 9 ก็เท่ากับ 16 นะครับ ได้เลข 6 ตัวเลขสีชมพูนะครับ ให้สังเกตนะครับ 9 บวก 9 แนวดิ่งลงมาก็เท่ากับ 18 ก็ได้ 8 นะครับ 9 บวก 0 ก็เป็น 9 นะครับ แถวตัวเลขสีชมพู 3 ตัวเลขก็มี 6 8 9 นะครับ จากนั้นบวกลงไปอีกนะครับ 6 บวก 8 เท่ากับ 14 ก็ดึง 4 ลงมานะครับ เลข 4 8 บวก 9 เท่ากับ 17 ก็ดึง 7 ลงมานะครับ ก็เป็น 4 7 จากนั้น 4 บวก 7 เท่ากับ 11 นะครับ ก็ลงท้าย 1 ก็เอาเลข 1 ครับ ก็ได้เลข 1 นะครับ เป็นตัวเลขแรก จากนั้น 1 บวก 5 ก็เป็น 6 นะครับ ร้อยมาลัยล่าง 2 เลขทำได้ 1 และ 6 นะครับ ซึ่งผลในงวดถัดมาวันที่ 1/12/6 ออก 251 097 2 ล่างออก 91 นะครับ เลข 1 ก็ไปเข้าในหลักหน่วยล่าง
นั่นเอง
ท่านผู้ชมคิดว่าสูตรนี้ดีก็สามารถนำไปใช้นะครับ เพราะว่าตัวเลขก็เข้ามาทุกงวดนะครับ หลังจากที่เปิดเผยไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเข้าต่อเนื่องได้หรือไม่นะครับ ก็เป็นสูตรที่มีเข้ามีหลุดนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ล่วงรู้อนาคตนะครับ ว่าตัวเลขจะออกอะไรนะครับ ก็ทำตามตัวเลขตามผลบวกที่ทำได้นะครับ ก็ใช้ดุลยพินิจของท่านเองนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็คำนวณในงวดถัดไปนะครับ ก็นำหลักพัน หลักร้อยบน หลักสิบบน หลักหน่วยบนนะครับ ตอนนี้เสียง <coughs> เสียงไม่ค่อยมีแล้วครับ <laughs> พูดไปพูดมา ก็นำ1097นะครับ นำมาตั้งนะครับ จากนั้น1บวก0ก็เป็น1นะครับ เป็นตัวเลขสีชมพูนะครับ เลข1 0บวก9ก็ได้9นะครับ ก็เป็นเลข9สีชมพู9บวก7เท่ากับ16ก็ได้6นะครับ ก็เลข6นะครับ ก็จะเป็น196นะครับ แถวที่มี3ตัวเลข จากนั้น1บวก9ก็เท่ากับ10ก็ลงท้าย0เอาเลข0นะครับ9บวก6ก็เท่ากับ15ก็ลงท้าย5ก็5มานะครับ ลงล่างก็เป็น05จากนั้นนำ0บวก5ก็เป็น5นะครับ ตัวเลขก็จะได้เลข5นะครับ เป็นตัวเลขแรก จากนั้น5ไปบวก5คงที่สีน้ำตาลก็เท่ากับ10ก็จะลงท้าย0ก็เอาเลข0นะครับ เลขร้อยมาลัยล่าง2ตัวเลขทำได้5และ0นะครับ ซึ่งในงวดถัดมาวันที่ 16/12/6 ออก356 757 2ตัวล่างก็ออก85ก็มาเลข5ในหลักหน่วยล่างนะครับ ก็เข้าไปที่เลข5นั่นเองนะครับ ก็เลข5ก็ยังไปเข้าในหลัก10บนด้วยนะครับ ออก757ก็มีเลข5เหมือนกันนะครับ
ท่านผู้ชมท่านผู้ชมคิดว่าสูตรนี้ดีบ่พี่น้อง อันอีหยังก็อันท่านผู้ชมบอกว่าเฮ้ยฟังไปฟังมาหัวเราะจนตดแตกทำนั่งขำผู้เดียวบ่นะโอ้ยมาขำอิหยังข่อยข่อยก็เว้าไปจังซี่ล่ะพี่น้องเจ้าจะมาขำอิหยังข่อยบางคนก็เว้าเพิ่นบางคนก็ขำแม่เว้ยอันเฮ็ดสูตรตัวเลขอะให้เบิ่งเพื่อความบันเทิงอย่าไปซีลงซีเรียสอิหยังเลยเหลือเลือดเจ้าสิเบิดโตเด้ซีเรียสหลาย <laughs> บ่แม่นซีไปเบิดโตแล้วติ <laughs> อันนี้ก็รับชมเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นการศึกษา การเป็นบวกเลขสูตรคณิตศาสตร์ชาวบ้าน
ก็นำรางวัลที่1และ2ตัวล่างนำมาตั้งนะครับ ก็คือ3 6 7 5 7 8 5ในงวดที่ผ่านมานะครับ โดยใช้ตำแหน่งที่นำมาใช้ก็คือหลักพันหลักร้อย หลักสิบบนหลักหน่วยบนนะครับนำมาตั้งก็คือ6 7 5 7นะครับ เป็นตัวเลขสีส้มนะครับ6 7 5 7จากนั้นนำ6บวก7ก็เท่ากับ13นะครับ ก็ลงท้ายเลข3ก็เลข3 7บวก5เท่ากับ12ก็เท่ากับลงท้าย2ก็เอาเลข2 5บวก7เท่ากับ12ก็ลงท้าย2ก็เอาเลข2นะครับ ก็จะเป็น3 2 2นะครับ ตัวเลขสีชมพู จากนั้น3บวก2นะครับ บวกสลับทุกตำแหน่งนะครับ3บวก2ก็เป็น5นะครับ ก็ได้5ลงมา2บวก2ก็เป็น4นะครับ ก็ได้เลข4นะครับ ตัวเลข2ตัวเลขก็มี5 4นะครับ จากนั้นเอา5บวก4ก็เท่ากับ9นะครับ ก็ได้เลข9เป็นตัวเลขแรก จากนั้น9ไปบวก5คงที่สีน้ำตาลก็เท่ากับ14นะครับ ลงท้ายเลข4ก็เลข4นะครับ ร้อยมาลัยล่าง 2 ตัวเลขที่ทำได้มี 9 และ 4 นะครับ ซึ่งในงวดวันที่ 30/12/6 ออก 625 544 2 ตัวล่างออก 89 นะครับ เลข 9 ก็ยังมาเข้าหลักหน่วยล่างเหมือนเดิมนะครับ ก็เข้าเป็นไปตามผลการคำนวณนะครับ ก็เข้าไปเลข 9 นั่นเองนะครับ และเลข 4 ก็ไปเข้าหลัก 10 บนและหลักหน่วยบนด้วยนะครับ ก็สามารถมาได้ทั้งบนและล่างนะครับ ก็เป็นสูตรร้อยมาลัยล่าง 2 ตัวเลขนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมถ้าชื่นชอบก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ว่ารู้สึกยังไงกับการบรรยายนะครับ บรรยายบรรตาบรรปู่บรรนาบรรตา <laughs> พูดไปเรื่อยนะครับ ก็เข้าไปหลักหน่วยล่างนะครับ เลข 9 นะครับ
เฮ้ย มาเว้าเพิ่นอีหยังข่อยอีหยัง เฮ็ดสูตรให้แล้วยังมาจ่มหั้นจ่มนี่ บางคนก็มัก บางคนก็บ่มัก บางคนก็ขอแต้มนั่นแต้มนี่ โอ้ย เจ้าสิแต้มอีหยัง สิแต้มตาเจ้าบ่ <laughs> เฮ้ย แต้มล่าง แต้ม อันงวดที่แล้วแม่เพชรส้ม
ข่อยลืมลงสูตรอีกสูตรหนึ่ง แต้มสองตัวบนข่อยลืมลงแม่พี่น้อง <laughs> ข่อยลงแต้มสามตัวบน แต้มสอง เอ้า แต้มสองตัวบนเบิดเวลาเลขออกซ้ำ บ่ทันได้ลงซ้ำกับอีกสูตรหนึ่ง อันเลขวิ่ง อันบนล่างแม่ อันเลขวิ่งบน ข่อยก็ลืมลงอีก พิมพ์ไว้อย่างดี ข่อยบ่ได้มาบรรยายซ้ำ <laughs> เบิดเวลาก่อน ข่อยไปหา เทิงแล่นไปเฮ็ดช่องอันหวยลาว ช่องอิหยังก็
คนล่าฝันแอดอัศวินพี่น้อง งวดที่แล้วก็เข้าอยู่ดี อัน 8228 หวยลาวพัฒนาออก 9528 เนาะ เข้าเลขวิ่ง 9 และ 8 พุ้นเด้ บ่แม่นธรรมดาเด้อนี่ แม่นขี้หมูขี้หมานี่ <laughs> เกินเกินกันนะนี่
ก็นำรางวัลที่ 1 นะครับ ก็คือ 625 544 89 นำมาตั้งนะครับ ก็คือหลักพันคือ 5 หลักร้อยคือ 5 หลักสิบบนคือ 4 หลักหน่วยบนคือ 4 นะครับ ตัวเลขสีส้มนะครับ 5544 จากนั้นนำ 5 บวก 5 ก็เท่ากับ 10 ก็ลงท้าย 0 เอาเลข 0 5 บวก 4 ก็เป็น 9 นะครับ 4 บวก 4 ก็เป็น 8 ก็จะได้ตัวเลขสีชมพูคือ 098 จากนั้นนำ 0 บวก 9 ก็ได้ 9 นะครับ 9 บวก 8 เท่ากับ 17 ก็ได้ 7 ก็ดึง 7 ลงมา ก็ 2 ตัวเลขก็เหลือ 97 นะครับ สีชมพู จากนั้นนำ 9 บวก 7 ก็เท่ากับ 16 ก็เลข 6 นะครับ <coughs> พูดไปพูดมาเหมือนจะมีอะไรติดคอนะครับ ก็ตรงนี้ก็สองตัวเลข ตรงนั้นก็ไปมี 9 และ 7 ด้วยนะครับ ดูดีๆ นะครับ ตัวเลขสุดท้ายได้เลข 6 นะครับ จากนั้น 6 ไปบวก 5 ก็เท่ากับ 11 นะครับ ซึ่งงวดวันที่ 17/01/67 ออก 105 979 2ล่างออก 61 นะครับ ก็มาทั้งเลข 6 และ 1 นะครับ ออก 61 นั่นเองนะครับ บอกให้มาตัวเดียว งวดนี้มาทั้ง 2 ตัวเลขเลยนะครับ มี 6 และ 1 นะครับ ก็เข้า 2 ตัวล่างนั่นเองนะครับ ส่วนตัวเลข 97 เหลือ 2 ตัวเลขก็มี 7 และ 9 นะครับ ก็ให้สังเกตในแต่ละตำแหน่งนะครับ ตัวเลขก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นสูตรตัวเลขที่ร้อยมาลัยก็จะทำให้เห็นการขยายตัวเลขนะครับ ว่าเราสามารถพลิกแพลงในการนำไปใช้งานนะครับ ในสูตรต่างๆนะครับ ซึ่งผมก็จะมาอธิบายในทุกคลิปวิดีโอนะครับ เพื่อให้รู้ที่มาที่ไปนะครับ เพราะว่าผมในบางครั้งผมไม่มาบรรยายและไม่ใส่ตำแหน่ง <laughs> ถูกปิดสร้างรายได้มาแล้วนะครับ เพราะว่าหาว่าไปบอกเนื้อหาที่ไม่เป็นความจริงนะครับ แล้วก็โอ้ยุ่งยากมากเลยครับ ต้องแสดงที่มาที่ไปนะครับ ทุกวันนี้นะครับ ในการทำช่องไม่เหมือนกับทำคอนเทนต์อื่นๆนะครับ คอนเทนต์เกี่ยวกับตัวเลขนี้ต้องมีการอธิบายนะครับ เพื่อดูที่มาที่ไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นการศึกษานะครับ การคิดคำนวณตัวเลขนะครับ ก็เป็นสูตรรับชมเพื่อเป็นการศึกษานะครับ ซึ่งก็ไม่มีสูตรที่จบทักสักทีนะครับ การศึกษาตัวเลขนี้ นอกจากว่าเขาจะยุบไม่มีการออกรางวัลนะครับ ถึงจะหยุดได้ ก็นำตำแหน่งเดิมนะครับ หลักพันหลักร้อยบนหลักสิบบนหลักหน่วยบนนำมาตั้งก็คือ 5979 นะครับ ของรางวัลที่ 1 ก็คือตัวเลขสีส้มนะครับ จากนั้น5บวก9ก็เท่ากับ 14 ก็ได้เลข 4 9บวก7เท่ากับ 6 ก็ได้เท่ากับ 16 ก็คือ 6 นะครับ7บวก9เท่ากับ 16 ก็ได้เลข 6 ลงท้ายนะครับ ก็เลข 6 ก็จะได้ 4 6 6 นะครับ จากนั้น4บวก6ก็เท่ากับ 0 นะครับ4บวก6คือ 10 ก็ลงท้าย 0 เอาเลข 0 6บวก6เท่ากับ 12 ก็ลงท้าย 2 เอาเลข 2 จากนั้น0บวก2ก็เท่ากับ 2 นะครับ
นี่ท่านผู้ชมบ่แม่นสิออก 02 บ่
ได้เลข 2 นะครับ ตัวเลขแรก 2 ไปบวก 5 ก็เป็น 7 นะครับ เลขวิ่งวันที่ 1/2/67 ก็คือ 2 และ 7 นะครับ ตำแหน่งเดิมที่มา 79 ก็คือ 02 นะครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ และความบันเทิงตัวเลขเป็นเพียงผลคำนวณตามหลักสถิติตัวเลขนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ล่วงรู้อนาคตนะว่าตัวเลขจะออกอะไรก็รับชม เพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิง ตัวเลขเป็นเพียงบทคำนวณตามหลักสถิติ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มื้อนี้ก็ขอบคุณขอบใจทุกคนเด้อพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟัง อันเบิ่งคลิปแล้วก็บ่พากันไปหาขำหัวเราะข้อยคักหลาย พวกเจ้า ข้อยบ่แม่นตัวตลกนี่ ข้อยมาบรรยายซื่อๆ พี่น้อง ข้อยมาบรรยายเป็นตาเป็นปู่บรรยายเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ก็สามารถรับชมคลิปวิดีโอในคลิปวิดีโอถัดไปเด้อ ข้อยสิทยอยลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมเด้อ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณแล้วก็ สวัสดีครับ